นี่ครับก่อนที่จะประกอบขานะครับ ต้องวัด วัดนี้ก่อนครับมีเส้นนะครับ วัดองศาให้มันได้เท่าๆกันนะครับเนี่ย ครับมีแค่มีแค่สามขาเท่านั้นนะครับ ครับก่อนจะประกอบขาต้อง วัดให้เท่าๆกัน มุมนี้ก็ต้องหกสิบนะครับ จากนี้เป็นต้องหกสิบนะครับ นะครับ ไปครับไปดูวิธีการประกอบขากันเลยนะครับ ทำโต๊ะกลมอเนกประสงค์นะครับ สำหรับ เอาไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ที่กว้างก็ได้แคบก็ได้ได้ทุกพื้นที่เลยนะครับ พื้นที่จำกัดนะครับ พื้นที่จำกัดพื้นที่ ไม่กว้างมากก็ นี่แหละครับโต๊ะอันนี้ ตอบโจทย์ได้ดีมากครับ ครับมาดูวิธีการประกอบขาโต๊ะนะครับ ก็วิธีการประกอบขาโต๊ะก็ ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ โต๊ะกลมสามขา ก็เราก็ โต๊ะเราหนาเท่าไหร่ก็สมมติว่า ห้าเซนก็แบ่งกันสอง สองเซนครึ่งนะครับ แบ่งกันตรงตรงตรงกลางเลย เราตีขีดเส้นก็ ให้มันอยู่เส้นหน้าเส้นหลังให้มันตรงเส้นก็ยิงแม็กเลยนะครับ ยิงแม็กเข้าไปเลยนะครับ สมัยก่อนไม่มีแม็กก็ยิง ตี ตะปูเฟอร์นิเจอร์นะครับ สมัยก่อนที่ผมเคยทำนะครับ ตีตะปูเล็กๆนะครับ มันไม่ค่อยอยู่นะครับ ไม่ค่อยอยู่ ไม่ค่อยอยู่ตอนนี้สมัยนี้เราพัฒนาจากตะปูเล็กมาเป็น อะไรเกี่ยวปล่อยน็อตอะไรพวกนี้นะ ล่าสุดปัจจุบันนี้ก็คือยิงแม็กอย่างเดียวนะครับ จะให้อยู่ยังไงก็ได้นะครับ แน่นปึ๊กเลยนะครับ ยิงแม็กเลยนะครับ จะแม็กสั้นแม็กยาวมี ให้เราเลือกได้ทุกขนาด เป็นโต๊ะกลมหน้ากว้างเจ็ดสิบนะครับสามขานะครับ เพราะฉะนั้น การวัดรอบองศาต้องให้แม่นนะครับ ต้องให้แม่นยำไม่งั้นมันตั้งไม่อยู่ตั้งไม่อยู่นะครับไม่ได้ศูนย์ไม่ได้มันจะไม่ไม่ balance กันนะครับ นี่ครับเป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะครับใช้เอาไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่แคบก็ได้กว้างก็ได้นะครับ ระเบียงอะไรเล็กๆก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับหรือจะเอาไปตั้งในห้องนอนห้อง อะไรได้นะครับสำหรับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าผมเป็นคนทำเองนะครับนี่ผมเป็นคนทำเองครับก็ผมจะยิงแบบนี้นะครับ ยิงแม็กด้วยยิงเกลียวปล่อยด้วยนะครับด้านหลังยิงจะปล่อยด้วยผมจะดูที่น้ำหนักของโต๊ะนะครับว่า เวลาตั้งแล้วมันน้ำหนักมัน balance มันทิ้งทิ้งด้านไหนผมก็จะยิงครับผมจะยิงเกลียวปล่อยนะครับ ยิงเกลียวปล่อย แค่ ขาละตัวนะครับ เกลียวปล่อยก็ให้เกลียวปล่อยยาวสองนิ้วครึ่ง นะครับเพื่อให้มีแรงดึงดูดเข้ากับหน้าโต๊ะนะครับ งั้นเราก็จะอัดด้วยปืนแม็กอีกทีหนึ่ง เพื่อความแข็งแรงของขาโต๊ะนะครับ การยิงเกลียวปล่อยควรจะเอา ดอกสว่านนะครับคว้านก่อนนะครับคว้านก่อน ให้มันลงไป ลึกนิดหน่อยเพราะว่าเพื่อที่จะให้หัวน็อตนั้น หัวเกลียวปล่อยนั้นจมเข้าไปในไม้นะ เพื่อไม่ให้ลูกค้าเขาจะมองเห็นนะครับ ต้องเก็บให้มิดชิดต้องเก็บให้ดีนะครับ ความละเอียดเล็กๆน้อยๆนี้เป็น เป็นสิ่งที่ลูกค้าเขาพึงพอใจในการในการทำงานนะครับ ครับหลังจากประกอบขาเสร็จนะครับประกอบใส่ ขา สามขาเสร็จนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับออกแบบเองนะครับออกแบบเอง ออกแบบ แล้วแต่คนทำจะออกแบบนะครับ ออกแบบง่ายๆหรือจะออกแบบยากหรือออกอย่างอย่างผมนี่ก็ได้นะครับให้เพื่อให้มันดู ถึงมันจะอยู่ด้านล่างคนจะไม่เห็นก็จริงแต่ออกให้ ออกให้มีดีไซน์ออกให้ดูให้สวยนะครับ ออกออกดูให้สวยงามนะครับ นะครับออกดูให้สวยงามเพื่อเราจะ บริการลูกค้าให้ถูกใจลูกค้า หรือว่าทำสินค้าให้สวยก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับใส่ สามด้านเลยนะครับ ด้านนี้ก็ใส่ด้วยนะครับ นี่นะครับใส่สามด้านนี้ครับเป็น โต๊ะโรงแรมนะครับโต๊ะรีโต๊ะรีสอร์ทนะครับต้องทำให้ถูกใจลูกค้า ดีไซน์มาให้สวยงามถึงว่า ถึงแม้ว่าตัวนี้จะอยู่ข้างล่างเราก็ทำเราต้อง บรรจงทำออกมาให้สวยนะครับ นี่ครับเป็นให้มันเหมือนกันทั้งสามมุมเลยนะครับ นะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ให้เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับก็ สามารถที่จะนำไปขัดแล้วก็ขัดละเอียดพร้อมที่จะพ่นสี เสร็จพร้อมที่จะส่งลูกค้านะครับ นี่นะครับ หลังจากประกอบขาเสร็จใส่อะไรเสร็จ ก็จะได้เป็นโต๊ะ แบบนี้สูงเจ็ดสิบห้านะครับความกว้างนี่เจ็ดสิบนะครับ นี่นะครับ ทำสีทำอะไรตอนนี้ยังไม่ได้ทำสีนะครับตอนนี้ รอขัดนวลทำสีก็วางจำหน่ายได้เลยนะครับซื้อส่งลูกค้าได้เลยนะครับ อันนี้ของโรงแรมนะครับเนี่ย สำหรับ เป็นโต๊ะอเนกประสงค์สำหรับพื้นที่กว้างก็ได้แคบก็ได้นะพื้นที่แคบๆพื้นที่จำกัดนะครับพื้นที่จำกัดก็ใช้โต๊ะไซส์ขนาดนี้ได้นะครับเนี่ย โต๊ะโรงแรมระเบียง ระเบียงระเบียงห้องโรงแรมรีสอร์ทพวกนี้ได้นะครับ นี่ครับ สวยงามกระทัดรัดนะครับน่ารัก โอเคครับยังไงก็อย่าลืม
ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กดติดตามด้วยนะครับ
ที่ติดตาม
ขอบพระคุณครับที่ติดตาม